สวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอัปเดตทุเรียนเนาะที่ป่วยเป็นโรครากเน่าเนาะคือผมก็ได้ทำการรักษาเรียบร้อยแล้วเนาะผมวันนี้ก็น่าจะเข้าวันประมาณที่4และที่4เนาะประมาณ ผมก็ได้ทำการอย่างที่คลิปที่แล้วที่บอกผมได้ทำการซื้อไอเมทาเลซิลนะผมเมทาเลซิลมาลด ราก ทั้งโคนแล้วก็ต้นเนาะผมก็จะผสมประมาณ1ฝาครึ่งถึง2ฝานะผมก็แล้วก็ผสมน้ำ5ลิตรฝักบัวเนาะแล้วผมก็ราดตั้งแต่ยอดเลยผมราดตั้งแต่ยอดลงมาเลย ผมตอนนี้ก็เขาก็น่าจะหยุดละอาการครับผมน่าจะ หายแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ทำการเนาะถางโคนก่อน ถางโคนเสร็จปุ๊บดึงหญ้าออกให้หมดนะแล้วก็ทำการเปิดโคนแล้วก็เอาฟางคลุมนะครับผม แล้วก็ใช้ตัวยาเมทาเลซิลเนาะ <coughs> ผสมน้ำ5ลิตรแล้วก็ราดตั้งแต่ยอดลงมาถึงโคนเลยรอบๆเลยนะครับผม แล้วก็การให้น้ำผมก็จะให้เป็น2 วันครั้งนะผมก็ดูความชื้นจะไม่ให้จนแฉะมากนะตอนนี้ผมก็คือใช้สายยางพ่นฉีดเอานะผมจะคุมน้ำได้ดีหน่อยนะผมก็ช่วงนี้เป็น เข้าหน้าร้อนแล้วนะผมก็ค่อนข้างที่จะดูแล ง่ายนิดนึงนะครับเรื่องการให้น้ำเราจะ control ได้ง่ายในการฉีดสายยางเนาะ ครับผมตอนนี้ก็โอเคแล้วครับผมต้นก็น่าจะค่อนข้างดีแล้วผมก็เริ่มโป่งยอดแล้วนะครับผม ก็โอเคน่าจะหยุดแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะผมว่าน่าจะหายแล้วล่ะนะผมน่าจะหายแล้วล่ะโอเคแต่ผมก็จะทำการบำรุงดูแลต่อไปนะผม <coughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะเข้ามาฉีดฮอร์โมนอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็มาอัปเดตให้ดูเนาะหลังจากการแก้ปัญหาเบื้องต้น ของ ทุเรียนรากเน่าโคนเน่าเนาะก็พยายามผมก็เปิดโคนนะผมเปิดโคนนี่คือ ก็ดูจากหลายๆที่หลายๆอย่างก็ ไหนๆก็ถ้ามัน จะตายก็ให้มันตายไปผมก็เลยตัดสินใจถอนหญ้าออกให้หมดเลยครับผมแล้วก็เปิดโคนให้โล่งเลยมันก็ทำการให้ ดินระบายความชื้นได้ดีขึ้นนะผมจะแห้งดินก็จะแห้งไวถ้าเรายังไม่เอาหญ้าออกมันก็จะมีความชื้นอยู่ก็จะทำให้ต้น มันเหมือนว่าคือดินไม่แห้งมันก็จะมีความชื้นอยู่มันก็ยังทำให้ เชื้อรากัดกินได้ง่ายนะผมก็เลย เปิดโคนเลยดีกว่าความง่ายสุดนะผมอันนี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงต้นนี้นะผมมาอัปเดตให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้ามีคลิปอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมครับคลิปนี้ก็ว่าฝากไว้ประมาณนี้ครับผมครับสวัสดีครับ